ตอนที่มีคดีความนะคะ พยายามเดินเรื่องไปหลายหน่วยมากค่ะ ขอให้ใครช่วยอ่ะ มันไม่มีใครช่วยเราเลย จนเรื่องมันเงียบไป2 ปีนะคะ เรามีความคิดว่าเราคงไม่ได้เงินคืนแน่นอน ไม่ว่าเราจะตามยังไง มันมองไม่เห็นหนทางอะค่ะ คงไม่ได้เงินคืนแล้วมั้ง เงินตั้งเป็นล้าน สวัสดีค่ะ ชื่อเติมสุขทองเนื้อห้านะคะ มีชื่อเล่นว่าเทียนอิง คุณเคยสูญเสียโอกาส หรือพลาดโอกาสจากความดื้อรั้นที่สุดโต่งของคุณไหมคะ เทียนอิงก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ 25 ปีก่อนมีคนมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้านะคะ ขอบคุณดร.กันนะคะ วันที่พี่เขาพูดถึงพระเจ้าเนี่ย ถ้าตอนนั้นเราตัดสินใจเชื่อตั้งแต่วินาทีแรกเราจะไม่สูญเสียโอกาสตั้งแต่วินาทีแรกวันแรกจนเลยเวลามาถึง 25 ปี เทียนอิงเนี่ยเป็นฝ่ายปฏิบัติค่ะ ปฏิบัติทุกอย่างที่เกี่ยวกับความเชื่อ ไปบวชที่อินเดีย เรียนสมาธิจนได้หลักสูตรครูสมาธิ โดยที่เรามีความคิดว่าถ้าเราทำดี เราจะได้ดีตอบแทน แต่เชื่อไหมคะว่ามันก็เป็นแค่ความคาดหวัง เทียนอิงทำธุรกิจประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยแหละ แล้วตัวเราเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้วันหนึ่งที่ธุรกิจเราล้ม พ่อเสียได้2 ปีแม่ก็มาเสียชีวิตอีก ธุรกิจก็มาพังช่วงที่คุณแม่เสียชีวิต ในวันที่เราทุกข์สุดๆ เราเหลือเงินอยู่1 ล้านสุดท้าย เพื่อนชวนไปลงทุนทำร้านขายยา เราก็ลงทุนเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เงินไม่น้อยนะคะ 1,136,500 กว่าบาท เปิดร้านขายยาได้3 เดือนเพื่อนปิดร้านขายยาแล้วก็เชิญให้เราออกมาโกงเงินไปอะค่ะ เราเครียดจนตัวเราเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า ตอนที่มีคดีความนะคะ พยายามเดินเรื่องไปหลายหน่วยมากค่ะ ขอให้ใครช่วยอะมันไม่มีใครช่วยเราเลย จนเรื่องมันเงียบไป2 ปีนะคะ เรามีความคิดว่าเราคงไม่ได้เงินคืนแน่นอน ไม่ว่าเราจะตามยังไง มันมองไม่เห็นหนทางอะค่ะ แล้วที่สำคัญคือเราพยายามของเราที่สุดแล้วอะจนมันมีความรู้สึกว่าคงไม่ได้เงินคืนแล้วมั้ง เงินตั้งเป็นล้าน เราน่ะได้พระคัมภีร์ไบเบิลมาจากเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วเราก็กอดพระคัมภีร์แล้วแบบพระเจ้าช่วยลูกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีใครแล้วอ่ะ พ่อก็เสียแม่ก็เสียแล้วไม่รู้จะบอกใคร เราก็เอาความคิดว่าวันที่เราได้รับรู้เรื่องพระเจ้าเราไม่เคยสนใจท่านเลย 3 เดือนต่อมาเราก็เลยโทรหาพี่เสกสรรดร.กันนะคะว่าพาหนูไปรับเชื่อหน่อย หนูอยากไปโบสถ์แล้วพี่กันก็พาเทียนอิงไปที่โบสถ์นะคะ แล้วก็ไปรับเชื่อเหมือนเรามาสายแต่เราก็ยังมาอย่างเงี้ยค่ะ พอ เข้ามาได้สัก8 สัปดาห์ได้ค่ะ ก็อธิษฐานเรื่องเงินนะคะ พระเจ้าสำแดงความมหัศจรรย์ให้เราเห็นเรานั่งอธิษฐานนะคะ คุกเข่า4 คืน เรื่องที่ถูกโกงเงินไปอะค่ะ ปรากฏว่าวันที่4คนที่โกงเราถูกจับคดีเดียวกันแต่เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขาไปฟ้องคดีของเทียนอิงก็ถูกรื้อขึ้นมานะคะตำรวจก็เรียกพยานมาเรียกตัวเราไปเอกสารหลักฐานที่เราเก็บมา2 ปีเป็นลังอะค่ะ เราก็ได้ยกไปให้ตำรวจ ตำรวจก็ตั้งฟ้องแล้วก็อายัดเงินของเขาอะค่ะ แล้วคิดว่าน่าจะได้เงินคืนในไม่ช้านี้ มันเป็นความมหัศจรรย์ที่ตอบให้เทียนอิงรู้ว่าพระเจ้าทรงเมตตาเสมอ แล้วก็แสดงความมหัศจรรย์ให้เราเห็นว่าพระเจ้ามีจริงๆ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ให้ชีวิตใหม่กับเทียนอิง ให้เป็นคนใหม่ มีแผนการที่ดีให้กับเทียนอิง ชีวิตนับจากนี้ไปเนี่ยจะเดินตามพระเจ้าจะรักพระเจ้าให้มากที่สุดเหมือนที่พระองค์รักเราค่ะ ขอบคุณอาจารย์อนุภาพ อาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ที่โบสถ์พี่เลี้ยงทุกๆท่าน แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคน เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เทียนอิงหายจากการเป็นโรคซึมเศร้า แล้วมาโบสถ์แล้วมีความสุขทุกๆวันอาทิตย์ก็จะต้องสวย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามาโบสถ์แล้วเราก็สวยขึ้น ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะว่าไม่ต้องมีปัญหาเข้ามาได้ค่ะ แต่ถ้าคุณมีปัญหาแล้วหาใครไม่เจอในชีวิตพระเยซูคริสต์ช่วยได้ค่ะ ช่วยได้จริงๆ มารักกับพระเจ้านะคะ คุณมารักพระเจ้ามาซื่อสัตย์กับพระเจ้า พระเจ้าจะรักคุณ คุณขอท่านโปรดเมตตา ท่านก็จะให้คุณ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อในระดับไหน สำหรับเทียนอิงแล้วนี่ก็คือเชื่อแบบสุดจิตสุดใจเลยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ